สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องความรู้สึกของผู้สูงอายุ สถานที่ที่เราจะมาร่วมกันค้นหาความจริงอันลึกซึ้งของชีวิตวัยเกษียณคุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมหลายๆคนถึงเก็บเงินทั้งหมดไว้ในสมุดบัญชีออมทรัพย์แล้วแทบไม่กล้าแตะต้องใช้เพื่อตัวเองเลย พวกเขากำลังปกป้องอนาคตของใครกันแน่ ของลูกหลานหรือของตัวเอง ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณเปิดประตูสู่เรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครเล่าความลับเล็กๆน้อยๆที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน และความสุขในบั้นปลายชีวิตไปตลอดกาลอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ฟังสิ่งที่เราจะเปิดเผยในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเชื่อสิครับ มันอาจเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้คะแนนหนึ่งในคอมเมนต์ได้เลยถ้าไม่ชอบให้คะแนนศูนย์เลยอยากรู้ความคิดเห็นของคุณแล้วมาเริ่มกันเลย หลายท่านที่ก้าวเข้าสู่วัยเกษียณมักจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแทบทุกบ้านนั่นคือเงินเก็บที่อยู่ในสมุดบัญชีออมทรัพย์สมุดเล่มเล็กๆที่ถูกวางไว้อย่างดีในลิ้นชักหัวเตียงบางคนเก็บไว้ในตู้เซฟบางคนถึงขั้นห่อผ้าใส่กระเป๋าแล้วเก็บซ่อนอย่างมิดชิดราวกับว่านั่นคือขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ที่จะปกป้องชีวิตของตนไปจนถึงวันสุดท้ายแต่คำถามที่แอบซ่อนอยู่ในใจคือสมุดบัญชีเล่มนั้นจะช่วยเราได้จริงหรือเมื่อวันที่เราล้มป่วยกระทันหัน คนสูงอายุจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าการเก็บเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีเดียวคือความปลอดภัยสูงสุด เพราะเงินจะไม่หายไม่ถูกโกงไม่ถูกหลอกลงทุน และยังรู้สึกว่าตัวเองมีพร้อมเวลามองตัวเลขในสมุดบัญชีที่พิมพ์เรียงกันเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรือบางคนถึงขั้นหลักล้านใครเห็นก็ต้องภูมิใจแต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือแม้จะมีเงินเก็บอยู่ไม่น้อยผู้สูงอายุจำนวนมากกลับไม่กล้าใช้เงินนั้นเพื่อตัวเอง ลองนึกภาพตามนะครับคุณลุงคนหนึ่งที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตเก็บเงินได้หลายแสนบาทแต่ทุกครั้งที่ลูกหลานมาขอเงินไปใช้ไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนค่าซื้อโทรศัพท์ค่าผ่อนรถลุงก็ยอมควักจ่ายทันที โดยไม่บ่นสักคำแต่พอถึงเวลาที่ลุงอยากไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเอกชนสักครั้งหรือต้องการซื้ออาหารเสริมบำรุงร่างกายลุงกลับลังเลคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายก็พูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไรโรงพยาบาลรัฐก็พอแล้วของเสริมไม่กินก็ไม่ตายนี่แหละครับคือความจริงที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุหลายล้านคนในสังคมไทย การเก็บเงินแบบไม่แบ่งแยกยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกสมมติคุณยายคนหนึ่งมีเงินเก็บก้อนใหญ่แต่ไม่เคยแบ่งว่าอันไหนคือเงินค่ารักษาพยาบาลอันไหนคือเงินใช้จ่ายประจำวันอันไหนคือเงินที่จะฝากไว้ให้หลานเมื่อถึงเวลาที่เจ็บป่วยกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาลแบบเร่งด่วนญาติพี่น้องก็เกิดการโต้เถียงกันว่าจะใช้เงินก้อนนี้ได้แค่ไหนใครเป็นคนถือ สมุดใครเป็นคนถอนบางครั้งก็ทำให้เกิดบาดแผลในครอบครัวทั้งที่เจ้าของเงินตั้งใจเพียงแค่เก็บให้ทุกอย่างปลอดภัย สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือการไม่มอบอำนาจที่ถูกต้องผู้สูงอายุจำนวนมากไม่รู้เลยว่ามีกฎหมายรองรับการมอบอำนาจให้คนที่ไว้ใจได้จัดการเงินแทนหากเกิดเหตุไม่คาดฝันเช่นอุบัติเหตุทำให้สื่อสารไม่ได้หรือภาวะสมองเสื่อมในวัยชราพอถึงตอนนั้นแม้จะมีเงินเก็บมากมายแต่กลับไม่สามารถใช้ได้ทันทีญาติต้องวิ่งวุ่นหาหลักฐานบางครั้งต้องขึ้นศาลเพื่อขอสิทธิ์จัดการทรัพย์สินผลคือแทนที่จะได้ใช้เงินรักษาตัวเจ้าของเงินกลับต้องนอนรอด้วยความเจ็บปวดและความกังวล ผมเคยได้ยินเรื่องราวของคุณตาคนหนึ่งในต่างจังหวัดแกเป็นอดีตข้าราชการบำนาญมีเงินเก็บเกือบหนึ่งล้านบาทในบัญชีธนาคารแต่ไม่เคยบอกใครว่าเงินก้อนนี้ตั้งใจใช้เพื่อการรักษาพยาบาลพอถึงวันที่แกล้มป่วยกระทันหันต้องเข้า ไอ ซี ยู ญาติกลับไม่สามารถถอนเงินมาใช้ได้เพราะบัญชีเป็นชื่อแกคนเดียวแถมไม่มีใครถือบัตร เอ ที เอ็ม หรือรู้รหัสพอจะติดต่อธนาคารก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากไม่ใช่เจ้าของบัญชีสุดท้ายครอบครัวต้องไปกู้เงินด่วนมาจ่ายค่ารักษาทั้งๆที่เงินของแกนอนอยู่ในบัญชีแต่แตะต้องไม่ได้ เรื่องนี้สร้างความทุกข์ใจอย่างมาก และเมื่อคุณตารู้เรื่องในภายหลังก็ทำให้รู้สึกผิด และเสียใจที่ไม่เคยวางแผนไว้ตั้งแต่ต้น ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาของผู้สูงอายุไม่ได้อยู่ที่การไม่มีเงินแต่คือการจัดการเงินไม่ถูกวิธีโดยเฉพาะนิสัยที่คิดว่าการเก็บเงินทั้งหมดไว้ในสมุดบัญชีออมทรัพย์เพียงอย่างเดียวคือทางออกที่ปลอดภัยที่สุดแต่แท้จริงแล้วมันอาจกลายเป็นกับดักเงียบๆที่ทำให้เจ้าของเงินลำบากในวันที่ต้องการใช้เงินมากที่สุด และเมื่อเรามองลึกลงไปในจิตใจของผู้สูงอายุจะพบว่าเบื้องหลังของการกระทำเหล่านี้เต็มไปด้วยความรักความห่วงใย และความกลัวความรักที่อยากมอบสิ่งดีๆให้ลูกหลานความห่วงใยที่ไม่อยากเป็นภาระให้ใคร และความกลัวที่จะเผชิญความไม่แน่นอนของชีวิตการเก็บเงินไว้ในสมุดบัญชีจึงเป็นเหมือนกำแพงป้องกันใจที่ทำให้รู้สึกมั่นคงแม้ความมั่นคงนั้นจะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ตาม ถ้าเรามองจากมุมของลูกหลานอาจรู้สึกว่าทำไมคุณตาคุณยายไม่ยอมใช้เงินเพื่อดูแลตัวเองบ้างแต่สำหรับคนสูงอายุแล้วการตัดสินใจแบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะพวกเขาถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิตให้รู้จักเก็บรู้จักอดออมเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้คนรุ่นหลังแต่สิ่งที่พวกเขาอาจลืมคิดไปก็คือความสุข และความสบายในบั้นปลายชีวิตของตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน ดังนั้นปัญหาที่เรากำลังพูดถึงนี้จึงไม่ใช่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความเข้าใจความคาดหวัง และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกๆในหัวใจของผู้สูงอายุทุกคน ถ้าเราลองหลับตานึกถึงชีวิตของผู้สูงอายุแต่ละคนจะเห็นได้ว่าทุกการตัดสินใจที่เขาทำในวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นผลสะสมจากประสบการณ์นับสิบสิบปีที่ผ่านมาเหตุผลที่ผู้สูงอายุจำนวนมากเลือกจะเก็บเงินทั้งหมดไว้ในสมุดบัญชีออมทรัพย์ ไม่แตะต้องไม่ลงทุนไม่แบ่งแยก ไม่มอบอำนาจให้ใครนั้นแท้จริงแล้วสะท้อนถึงทั้งความกลัวความรัก ความผูกพันและความคุ้นเคยที่หยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจ อันดับแรกที่ชัดเจนที่สุดคือความกลัวความเสี่ยง ลองคิดดูสิว่าคนที่ใช้ชีวิตผ่านยุคเศรษฐกิจผันผวนผ่านสงครามผ่านความลำบากสมัยก่อนเขาเคยเห็นบ้านใกล้เรือนเคียงล้มละลายเคยได้ยินข่าวคนถูกโกงถูกหลอกลงทุนเสียเงินจนหมดตัวสำหรับคนที่เคยผ่านเรื่องเหล่านี้มาแล้วเพียงครั้งเดียวในชีวิตก็เพียงพอที่จะสร้างบาดแผลในใจไปตลอดกาล ดังนั้นการที่พวกเขาจะเอาเงินไปลงทุนหรือแบ่งไปไว้ในสินทรัพย์ที่ดูซับซ้อนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะภาพความสูญเสียในอดีตมันยังตามหลอกหลอน เงินที่ถูกเก็บไว้ในสมุดบัญชีออมทรัพย์แม้จะไม่ได้ดอกเบี้ยมากมายแต่มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทุกครั้งที่เปิดสมุดดูแล้วเห็นตัวเลขเรียงอยู่ตรงหน้าใจของผู้สูงอายุรู้สึกเหมือนมีที่พึ่งพิงอย่างน้อยก็ยังมีสิ่งนี้อยู่กับตัวไม่หายไปไหนความรู้สึกนั้นมีค่ามากกว่าผลตอบแทนทางการเงินเสียอีก ต่อมาคือความต้องการความปลอดภัย เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ความมั่นใจในตัวเองก็ค่อยๆลดลงสิ่งที่ผู้สูงอายุโหยหามากที่สุดคือความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยไม่อยากให้ชีวิตเต็มไปด้วยความกังวลการเก็บเงินไว้ในบัญชีเดียวที่คุ้นเคยจึงเป็นเหมือนการสร้างรั้วป้องกันจิตใจไม่ต้องสับสนไม่ต้องวุ่นวายเอกสารมีเพียงเล่มเดียวหยิบดูเมื่อไรก็รู้สึกสบายใจ แต่สิ่งที่ลึกซึ้งและงดงามกว่านั้นคือการเสียสละเพื่อลูกหลาน หลายครั้งผู้สูงอายุไม่ยอมแตะต้องเงินเก็บเลยทั้งที่ตัวเองก็อยากได้สิ่งเล็กๆน้อยๆอยากไปท่องเที่ยวอยากกินอาหารดีๆหรืออยากรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลที่สะดวกสบายกว่าแต่ทันทีที่คิดถึงลูกหลานเขากลับบอกตัวเองว่าเก็บไว้ให้ลูกดีกว่าความสุขของตัวเองจึงถูกเลื่อนไปอยู่ข้างหลังเสมอ มีเรื่องเล่าของคุณตาคนหนึ่งเขามีเงินเก็บพอที่จะซื้อรถเล็กๆไว้ใช้ไปตลาด แต่เมื่อเห็นหลานกำลังเข้ามหาวิทยาลัย และต้องใช้ค่าใช้จ่ายมากคุณตาก็ยอมเดินไปตลาดเหมือนเดิมแล้วเอาเงินไปส่งเสียหลานแทนพอถูกถามว่าไม่เสียดายหรือ คุณตายิ้มแล้วตอบว่าเห็นหลานเรียนจบมีงานทำนั่นแหละ คือรางวัลของชีวิตแล้วประโยคสั้นๆนี้ทำให้เราเข้าใจว่าเหตุผลของการเก็บเงินไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยแต่เพื่อส่งต่ออนาคตให้คนรุ่นหลัง และอีกหนึ่งเหตุผลที่มักไม่ถูกพูดถึงแต่จริงๆแล้วสำคัญมากคือไม่คุ้นชินกับการใช้เงินเพื่อตัวเอง ลองมองย้อนกลับไปในวัยหนุ่มสาวของผู้สูงอายุพวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อครอบครัวบางคนตื่นตีสี่ไปขายของเช้ายังไม่ทันสว่างก็ทำงานแล้วกลับบ้านมืดค่ำเงินทุกบาทที่ได้มาไม่เคยคิดว่าจะใช้เพื่อตัวเองแต่รีบเอาไปจ่ายค่าเล่าเรียนลูกค่าข้าวสารค่าใช้จ่ายในบ้านเมื่อใช้ชีวิตในกรอบนี้มาหลายสิบปีจนถึงวันที่แก่ตัวลงความคิดเรื่องจะใช้เงินให้ตัวเองสบายบ้างมันเลยกลายเป็นสิ่งแปลกใหม่ และยากที่จะทำได้จริง บางท่านถึงกับรู้สึกผิดด้วยซ้ำเวลาที่จะใช้เงินซื้อของให้ตัวเองเหมือนกำลังทำสิ่งฟุ่มเฟือยทั้งที่ความจริงแล้วพวกเขาสมควรได้รับการดูแลสมควรใช้เงินเพื่อตัวเองแต่ความเคยชินที่ฝังลึกในใจมันทำให้ไม่สามารถก้าวข้ามกรอบนั้นไปได้ ดังนั้นถ้าเรามองเผินๆการที่ผู้สูงอายุเก็บเงินไว้ในสมุดบัญชีเล่มเดียวอาจดูเหมือนเป็นเพียงนิสัยธรรมดา แต่ถ้าเราลองฟังลึกลงไปจะได้ยินเสียงของอดีตเสียงของความกลัวเสียงของความรัก และเสียงของความเคยชินที่อยู่เบื้องหลังทุกการตัดสินใจนั้น นี่คือเหตุผลที่แท้จริงของผู้สูงอายุ และเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะมองพวกเขาด้วยความอ่อนโยนมากขึ้นไม่ใช่เพียงคิดว่าท่านไม่รู้จักการจัดการเงินแต่ต้องเห็นว่าในความจริงแล้วทุกบาททุกสตางค์คือผลรวมของทั้งชีวิตทั้งความยากลำบาก และความเสียสละที่สะสมมาตลอดเวลา และคำถามที่น่าคิดก็คือ เมื่อถึงวันที่เราเองก้าวเข้าสู่วัยชราเราจะเลือกทำเหมือนท่านหรือไม่ หรือเราจะหาหนทางใหม่ที่จะทำให้ทั้งเราและลูกหลานมีความสุขไปพร้อมกัน หลายครั้งในชีวิตเรามักจะชินกับการทำสิ่งเดิมๆ เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัยแต่ความจริงแล้วความเคยชินเหล่านี้หากไม่ปรับเปลี่ยนเลยอาจกลายเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตบั้นปลายไม่ได้สงบสุขอย่างที่หวังไว้ ลองนึกถึงภาพผู้สูงอายุที่เก็บเงินทั้งหมดไว้ในสมุดบัญชีเพียงเล่มเดียวไม่แตะต้องไม่จัดสรรไม่แบ่งให้ใครจัดการร่วมด้วยในตอนแรกมันอาจดูเหมือนเป็นความมั่นคงแต่เมื่อเวลาผ่านไปผลกระทบที่ซ่อนอยู่ก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ผลกระทบแรกคือไม่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุข เงินที่สะสมมาตลอดชีวิตแท้จริงแล้วควรถูกใช้เพื่อให้เจ้าของมีความสุขในวัยชราแต่หลายคนกลับเลือกเก็บไว้เฉยๆราวกับว่ามีไว้แค่เพื่อดูตัวเลขในบัญชีพวกเขาอาจจะอยากไปเที่ยวสักครั้งไปไหว้พระที่ต่างจังหวัด หรืออยากกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพแต่ก็ไม่กล้าใช้เพราะกลัวเงินหมดสุดท้ายชีวิตในวัยปลายทางจึงเต็มไปด้วยการอดทนและการรอคอยทั้งที่ความจริงแล้วนี่คือเวลาที่ควรได้พักผ่อน และใช้สิ่งที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง มีคุณยายคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าแกอยากไปกราบพระธาตุที่จังหวัดเชียงใหม่มานานหลายสิบปี แต่ก็ไม่ได้ไปเสียทีทั้งที่มีเงินมากพอ จะเดินทางสบายๆ แต่ทุกครั้งที่คิดจะใช้ก็ห้ามตัวเองว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อหลานต้องใช้สุดท้ายเมื่อสุขภาพไม่เอื้อแล้วความฝันนั้นก็กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในวงสนทนาเงินยังอยู่ในบัญชีเหมือนเดิม แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความเสียดายและความพลาดโอกาส ผลกระทบที่สองคือเสี่ยงถูกลูกหลานเอาเปรียบ ความรักของผู้สูงอายุที่เก็บเงินไว้เพื่อส่งต่อให้ลูกหลานนั้นแม้จะมาจากความหวังดี แต่ก็อาจกลายเป็นช่องโหว่ให้ถูกเอาเปรียบได้ลูกหลานบางคน เมื่อรู้ว่าคุณตาคุณยายมีเงินเก็บจำนวนมากในบัญชีก็อาจเริ่มหาทางยืมขอใช้ หรือแม้กระทั่งกดดันให้โอนมาให้ โดยที่เจ้าของไม่เต็มใจ และเพราะหัวใจของผู้สูงอายุนั้นอ่อนโยนมักไม่อยากทำให้ลูกหลานผิดหวังจึงยอมให้ไปอย่างเงียบๆมีข่าวหลายครั้งที่ผู้สูงอายุถูกลูกหลานหลอกให้เซ็นเอกสารมอบอำนาจ หรือถูกบังคับให้โอนเงินทั้งที่ตั้งใจเก็บไว้เพื่อความมั่นคงของตัวเอง แต่กลับต้องสูญไป เพราะความไว้ใจที่มีต่อคนในครอบครัวความเสี่ยงเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยกว่าที่เราคิด และมันเจ็บปวดตรงที่ไม่ได้มาจากคนแปลกหน้า แต่กลับมาจากคนใกล้ชิดที่สุด หากเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ทุกคำพูดของคุณคือแรงผลักดันให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไป ผลกระทบที่สามและอาจร้ายแรงที่สุด คือเมื่อเจอเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ก็ไม่สามารถนำเงินมาใช้ได้ทันเวลา ชีวิตไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันหนึ่งอาจมีอาการหัวใจวายกระทันหันอุบัติเหตุ หรือโรคภัยที่ต้องเข้ารับการรักษาด่วนหากเงินทั้งหมดถูกเก็บไว้ในบัญชีเพียงเล่มเดียว โดยไม่มีการมอบอำนาจ ไม่มีการเตรียมระบบรองรับเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ อาจเกิดปัญหาว่าเจ้าของบัญชีไม่สามารถไปเบิกเงินได้ด้วยตัวเอง มีกรณีจริงของคุณตาคนหนึ่งที่ล้มป่วยกระทันหันต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชนค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่เงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีที่มีเพียงคุณตาเป็นเจ้าของเนื่องจากท่านหมดสติไม่มีใครสามารถเบิกออกมาได้แม้ลูกหลานจะรู้ว่ามีเงินอยู่มากพอ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทันทีต้องวิ่งหายืมจากญาติญาติ และเมื่อถึงเวลาที่เอกสารต่างๆดำเนินการได้เงินก็จ่ายไม่ทันช่วงวิกฤตแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนในครอบครัวเจ็บปวดอย่างมากเพราะเงินมีแต่กลับใช้ไม่ได้ ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการไม่เปลี่ยนวิธีคิด และไม่จัดการเงินให้ยืดหยุ่นอาจทำให้ชีวิตบั้นปลายเต็มไปด้วยความทุกข์ความเสี่ยง และความสูญเสียที่ไม่จำเป็นเลย บางทีผู้สูงอายุหลายท่านอาจยังคิดว่าเราไม่ต้องการอะไรมากแค่เก็บเงินไว้ก็น่าจะเพียงพอ แต่ความจริงแล้วเงินไม่ใช่เพียงสิ่งที่เก็บไว้ดูมันคือเครื่องมือที่จะช่วยสร้างความสุขความปลอดภัย และความมั่นคงให้กับชีวิตถ้าไม่เรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างเหมาะสม ผลเสียก็จะย้อนกลับมาหาเจ้าของเอง ดังนั้นการมองเห็นผลกระทบเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่จะทำให้ผู้สูงอายุได้ถามตัวเองว่า เรากำลังใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างที่ฝันไว้จริงหรือ เมื่อเรามองเห็นแล้วว่าการเก็บเงินไว้เพียงในสมุดบัญชีออมทรัพย์เล่มเดียวอาจนำไปสู่ผลเสียมากมายทั้งการไม่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบสุขเสี่ยงถูกลูกหลานเอาเปรียบ หรือแม้แต่การไม่สามารถใช้เงินได้ทันเวลาฉุกเฉินคำถามสำคัญที่ต้องถามต่อก็คือแล้วเราควรทำอย่างไร การแก้ไขไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตทันทีแต่เป็นการปรับเปลี่ยน และวางแผนให้เหมาะสมกับวัยเพื่อให้เงินที่หามาอย่างเหนื่อยยากนั้นกลายเป็นพลังที่ช่วยสร้างทั้งความสุขความมั่นคง และความอุ่นใจอย่างแท้จริง แนวทางแรกคือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจน ลองจินตนาการว่าเงินก้อนที่มีอยู่นั้นเปรียบเสมือนผลไม้ตะกร้าใหญ่ถ้าเราปล่อยไว้รวมกันทั้งตะกร้าวันหนึ่งมันอาจเสียพร้อมกันทั้งหมดแต่ถ้าเราแบ่งออกเป็นถุงเล็กๆแยกกันแม้บางถุงจะเสียก็ยังเหลือถุงอื่นไว้กินต่อไปได้เงินก็เช่นเดียวกันการแบ่งออกเป็นส่วนๆจะช่วยให้เรามั่นใจว่าทุกความจำเป็นในชีวิตได้รับการดูแล ส่วนหนึ่งสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารเพื่อให้การใช้ชีวิตประจำวันไม่สะดุด ส่วนหนึ่งสำหรับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ายา หรือการตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อให้เราไม่ต้องกังวลเมื่อถึงวันที่ร่างกายต้องการการดูแล อีกส่วนหนึ่งสำหรับเงินสำรองฉุกเฉินเพราะชีวิตไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันหนึ่งอาจมีอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดการมีเงินก้อนนี้ไว้จะทำให้เราและครอบครัวไม่ต้องวิ่งวุ่น และสุดท้ายคือเงินที่จะมอบให้ลูกหลานอาจเป็นก้อนเล็กหรือใหญ่ตามกำลังแต่ควรแยกออกชัดเจนเพื่อไม่ให้ไปปะปนกับเงินที่ต้องใช้ในชีวิตของเราเอง การแบ่งเงินแบบนี้เปรียบเสมือนการจัดบ้านที่เป็นระเบียบทุกสิ่งมีที่ทางชัดเจนไม่ซ้อนทับกัน และเมื่อถึงเวลาจะใช้ก็สามารถหยิบมาได้ทันที แนวทางต่อมาคือการทำเอกสารมอบอำนาจอย่างถูกต้อง หลายคนอาจมองว่านี่เป็นเรื่องซับซ้อน หรือไม่จำเป็นแต่ความจริงแล้วเอกสารมอบอำนาจคือเกราะป้องกันที่สำคัญหากเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถจัดการเรื่องการเงินด้วยตัวเองได้เช่นป่วยหนัก หรือหมดสติคนที่เราไว้ใจมากที่สุด จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ต้องวิ่งเต้นไม่ต้องเสียเวลา และไม่เปิดโอกาสให้ใครมาเอาเปรียบ สิ่งสำคัญคือการเลือกคนที่เรามั่นใจที่สุดอาจจะเป็นลูกหลาน หรือญาติสนิทที่รู้จักนิสัยใจคอกันมานานเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะช่วยให้พวกเขาสามารถดูแลผลประโยชน์แทนเราได้ โดยไม่เกิดปัญหาภายหลัง และแนวทางที่ลึกซึ้งที่สุดคือการใช้เงินเพื่อตัวเองก่อน นี่อาจเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกยากที่สุด เพราะใช้ชีวิตมาในกรอบของการเสียสละตลอดเวลา แต่ถึงเวลาที่เราควรถามตัวเองแล้วว่า ชีวิตที่เหลืออยู่นี้เราอยากใช้เพื่อใคร การใช้เงินเพื่อตัวเองไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัว แต่มันคือการลงทุนในสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือสุขภาพความสุข และจิตใจของเราเอง บางครั้งการใช้เงินไปกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพการออกกำลังกายการตรวจสุขภาพประจำปี หรือแม้แต่การไปท่องเที่ยวบ้างคือการสร้างความทรงจำที่มีคุณค่าไม่ใช่เพียงตัวเลขในสมุดบัญชี เพราะท้ายที่สุดแล้วเงินคือสิ่งที่หามา เพื่อใช้ไม่ใช่หามาเพื่อเก็บไว้เฉยๆจนชีวิตผ่านไปโดยไม่เคยสัมผัสความสุขที่แท้จริง คุณตาคนหนึ่งเคยพูดไว้อย่างน่าประทับใจว่าก่อนหน้านี้ผมคิดแค่ว่าจะเก็บเงินไว้ให้ลูกหลาน แต่พอแก่ขึ้นจริงๆ ผมเพิ่งเข้าใจว่าลูกหลานที่รักเราเขาอยากเห็นเรามีความสุขมากกว่ามีเงินก้อนใหญ่ รอไว้ให้ประโยคนี้สะท้อนความจริงได้อย่างชัดเจน เพราะความสุขของผู้สูงอายุคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ลูกหลานอยากเห็น ดังนั้นการแก้ไขจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปแต่เป็นเรื่องของการกล้าที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ เริ่มจากการแบ่งเงินเป็นส่วนๆให้ชัดเจนจัดการเรื่องเอกสารมอบอำนาจให้ถูกต้อง และที่สำคัญคือการหันกลับมาใช้เงินเพื่อตัวเองลงทุนในสุขภาพ และความสุขของเราเองก่อน เมื่อทำเช่นนี้เงินที่เคยเป็นเพียงตัวเลขเงียบๆในสมุดบัญชีจะกลายเป็นพลังที่จะช่วยให้ชีวิตบั้นปลายมีทั้งความอุ่นใจความปลอดภัย และความทรงจำที่งดงาม เมื่อเราเดินทางผ่านเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เหมือนได้ส่องกระจกสะท้อนชีวิตบั้นปลายของผู้สูงอายุหลายๆคนเราได้เห็นทั้งความกลัวความรัก และการเสียสละที่ทำให้ท่านเลือกจะเก็บเงินเงียบๆไว้ในสมุดบัญชีเล่มเดียว แต่เมื่อเรามองลึกลงไปเราจะเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกเดือน แต่อยู่ที่การได้ใช้มันอย่างมีความหมายอยู่ที่รอยยิ้มของตนเอง และความอุ่นใจของลูกหลานที่เห็นเรามีความสุข ดังนั้นหากวันนี้คุณยังลังเลที่จะใช้เงินเพื่อตัวเองลองก้าวเล็กๆ เพื่อเปลี่ยนมุมมองให้เงินที่คุณหามาเป็นเพื่อนแท้ในบั้นปลายชีวิต ไม่ใช่เพียงตัวเลขที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆ เพราะทุกลมหายใจยังมีค่ามากกว่าทองคำ และหากคุณอยากฟังเรื่องเล่าที่อบอุ่นกินใจ และสะท้อนชีวิตผู้สูงวัยอย่างลึกซึ้ง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกัน และค้นพบความหมายใหม่ของการใช้ชีวิตในทุกๆวัน